ความแรงครับ เอาสวัสดีครับมาแล้วครับ ทีนี้จะเบิร์นยางนะฮะนี่นะ เยี่ยม ไป ไม่จำเป็นต้องซื้อราคาแพงนะครับ ฮะ อ่า อ่าฟังเสียงครับ ใช้มอเตอร์ ห้าร้อยวัตต์นะครับ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ สเตอร์หน้านะครับอยู่ที่เจ็ดฟันนะครับสเตอร์หลังเจ็ดสิบนะครับ นะครับความเร็วอยู่ที่ประมาณหกสิบนะครับ เบื้องต้นนะครับ ส่วนล้อเป็นล้อจักรยานนะครับโช้คหน้าเป็นโช้คจักรยานนะครับแฮนด์ก็แฮนด์จักรยานหมดนะครับส่วนตัวคล้องนะครับจะเชื่อมเองนะครับทำเองนะครับ swing arm ก็จะทำเองหมดเลยนะฮะ มาดูตัวการทำงานของมันเลยนะครับ แล้วก็มาดู ว่ามันใช้งานยังไงนะครับนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์นะครับส่วนตัวนี้เป็นกุญแจเปิดนะฮะ กุญแจเปิด ด้านหลังนะฮะ มีไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้นะฮะไฟเลี้ยวนะฮะ เลี้ยว ก็มาดู เลี้ยวนะครับซ้ายขวานะครับไฟเบรกนะครับ ประมาณนี้นะครับคันเร่งครับ ได้ ด้านหน้านะครับ ส่วนในตัวนี้ไฟหน้านะครับมีอะไรมากนะครับอันนี้มันประมาณนี้ ครับ เดี๋ยวผมจะ ไปกันเลย อ่า วันนี้จะมาทดลองรถไฟฟ้าคันนี้นะครับ ตอนนี้กำลัง ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ ความเร็วอยู่ที่หกสิบนะครับ มาดู ดูรวมๆนะครับ ตัวรถนะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็น มาด้านข้างนะครับ จะมีมอเตอร์ แล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ มอเตอร์ ห้าร้อยวัตต์นะครับ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ประแจนะครับ ปิดเปิดนะครับ พอปิดเปิด พอเปิดจะเห็นมองเห็นไฟนะครับ ไฟเต็มนะครับ สามารถ บิดได้นะครับ ครับ สามารถบิดได้เลยนะครับ นะ ดูจะบิดให้ดูนะครับ ความแรงครับ ดูด้านหน้านะครับ จะมีไฟหลอด แอล อี ดี อยู่นะครับ ส่วนแฮนด์ก็ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวนะครับ มี แฮนด์ของมอไซค์นะครับ มาใส่นะครับ ดัดแปลงนะครับ ตอนนี้ผมจะขับนะครับ ดูจะ ตรงนี้เบาะเป็นไม้นะครับ ผมยังไม่ได้หุ้มเบาะนะครับ สุดเฟรมนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ส่วนตรงนี้จะมีไฟนะครับ ข้างหลังนะครับ มีไฟนะครับ ตอนนี้ผมจะขับดูนะครับ นะครับ นะครับ ถ้าบิดก็วิ่งเลยครับ กระซากนะครับ ตัวกระซากนะครับ วิ่งทีเดียวนะครับ จวด นะฮะ วิ่งเร็วนะครับ นะ วิวทุ่งนาสวยไหม สวย ขับรถวิ่งไปข้างหน้า ข้างหน้าแล้วมาเที่ยว วันนี้มาเที่ยวกับวันเสาร์วันเสาร์วันหยุดเสาร์อาทิตย์ หยุดสองวัน ขับรถมาเที่ยวครับเนาะ ได้
เพราะข้างหลังได้
ถูกต้องไปแล้ว อ่าอ่าประตูด้วยก็มีต้องล้อก็มีอ่ะ มีให้ครบอ่ะ
อยู่กับตรงล้อ อันนี้ก็แบบไม่ไทยเองใช่
มองมองมอง เลยมองเข้าป่าเลยกู วิ่งเข้าป่าเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเข้า เอาสวัสดีครับมาแล้วครับทีนี้จะเบิร์นยางนะฮะนี่นะ เยี่ยม เห็นไหมไหมครับ เสียงเงียบนะครับ เยี่ยมเลยนะฮะ สายพานสายพานพัดลมนะครับพัดลมพัดลมรถนะครับโตโยต้านะฮะตัวนี้ ลอกนะครับทำเองนะครับก็ข้างหลังสามนิ้วนะครับข้างหน้าสี่นะฮะ ข้างหน้าเป็นสี่นิ้วนะครับ มอเตอร์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ กล่องนะครับกล่อง control หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ นะฮะ ความเร็วอยู่ที่ห้าสิบนะครับ ความเร็วห้าสิบนะครับไม่แรงมากนะฮะนี่นะครับเสียงเงียบ
สี่สิบกว่าเมื่อกี้
นะครับ
แต่มันไหลไปอะ
นะฮะไหลปลายครับดูดูบิดนะครับ นะฮะ แรงได้นะครับแรงได้ครับไปแล้ว เนี่ยทดลองนะครับ นูโวนะฮะ แปลงเป็นจักรยานไฟฟ้า นะครับ นั่งสองคนนะครับวิ่งนะฮะ นะฮะ ก็คือตอนนี้วิ่งแบบปกตินะครับไม่ได้ขับเร็วอะไรมากมายนะฮะ มอเตอร์หลัก หลักพันนะครับไม่แพงนะครับเราไม่ต้องเอาราคาแพงๆมา ไม่จำเป็นต้องซื้อราคาแพงนะครับ นะฮะ อ่า อ่า ดูจากมอเตอร์ครับ มอ
นี่ตัวกระชากจริง
มอเตอร์นะครับตัวนี้จะไม่ใหญ่มากนะฮะยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ห้าร้อยวัตต์นะครับสเตอร์นะครับสิบฟันนะฮะ ข้างหลังสิบหกนะครับ ไม่ใหญ่เพราะว่ามีตัวทดเกียร์เรียบร้อยนะครับแปลงจะง่ายนะครับ มันก็จะมีแค่นี้นะครับแปลงง่ายรถคันนี้นะครับไม่ยากไม่ยุ่งยากด้วย ดูรอบๆตัวนะฮะ ก็เหมือนมอเตอร์ไซค์ทั้งคันนะครับ แต่ว่ามันเป็นไฟฟ้าไปแล้วนะครับ ผม ผมบิดนะฮะเห็นไหมครับ ไม่มีกระตุกนะครับ แต่ผมบิดแรงไม่ได้ครับเบรกเบรกอยู่ทางมือจับนะฮะ นะครับนี่เลยนะครับ ขี่ได้จริงนะครับ ใช้งานได้จริงด้วยนะครับ นะฮะ ครับ ครับเลยนะครับ เลย เลยนะครับไม่กระตุกนะครับ บิดก็ปล่อยคันเร่งนะครับปล่อยคันเร่งนะครับ ก็วิ่งสบายสบายนะครับ เลยครับ